ในเช้าวันหนึ่งที่สนามบินสุวรรณภูมิผู้คนหลายพันคนกำลังเร่งรีบเดินทางตามเส้นทางของตนเอง โดยไม่มีใครล่วงรู้เลยว่าอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าทุกอย่างจะหยุดนิ่งเมื่อเสียงประกาศฉุกเฉินดังลั่นไปทั่วท่าอากาศยานพร้อมคำว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งได้หายตัวไปท่ามกลางฝูงชนในเสี้ยววินาทีบรรยากาศที่เคยจอแจกลับกลายเป็นเงียบงันเหมือนโลกทั้งใบหยุดหายใจและการไล่ล่าด้วยหัวใจของคนทั้งสนามบินก็เริ่มต้นขึ้นอย่างไม่คาดฝัน เสียงประกาศที่ดังขึ้นกลางสนามบินสุวรรณภูมิทำให้ทุกสายตาหันขวับไปพร้อมกันเด็กชายวัยสี่ขวบพลัดหลงจากผู้ปกครองใครพบเห็นกรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีบรรยากาศที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของนักท่องเที่ยวกลับกลายเป็นความเงียบงันชั่วขณะหัวใจของแม่เด็กเต้นแรงจนแทบขาดเธอยืนตัวสั่นอยู่ข้างเจ้าหน้าที่น้ำตาไหลพรากดวงตาเต็มไปด้วยความหวังเล็กๆว่าจะได้กอดลูกอีกครั้ง เจ้าหน้าที่สนามบินไม่รอช้าทีมรักษาความปลอดภัยกว่า สามสิบ ชีวิตถูกระดมทันทีกล้องวงจรปิดทุกมุมถูกเปิดพร้อมกันเสียงวิทยุดังระงมทีม A ตรวจสอบโซนเช็คอินทีม B ตรวจสอบโซนอาหารทีม C ปิดประตูทางออกทุกช่องทุกคนเคลื่อนไหวอย่างมีระบบเหมือนเครื่องจักรที่ถูกตั้งโปรแกรมไว้เพื่อจุดหมายเดียวพาเด็กคนนั้นกลับสู่อ้อมอกแม่ให้ได้ เวลาผ่านไปเพียงสองนาทีภาพจากกล้องตัวหนึ่งเผยให้เห็นเด็กชายตัวเล็กในเสื้อสีเหลืองกำลังยืนร้องไห้อยู่ใกล้ประตูทางออกเจ้าหน้าที่สองนายวิ่งเข้าไปหาอย่างรวดเร็วแต่เงียบเชียบเพื่อไม่ให้เด็กตกใจหนึ่งในนั้นนั่งย่อตัวลงระดับสายตาเด็กยื่นขวดน้ำพร้อมยิ้มอ่อนโยนเด็กหยุดร้องชั่วครู่ก่อนโผเข้ากอดเสียงรายงานวิทยุดังกลับมาที่ศูนย์บัญชาการพบตัวเด็กแล้วกำลังพากลับทั้งศูนย์ระเบิดเสียงปรบมือเจ้าหน้าที่บางคนถึงกับยิ้มทั้งน้ำตาขณะเดียวกันแม่ของเด็กยืนมือสั่นรออยู่ที่โถงใหญ่เธอแทบทรุดลงกับพื้นเมื่อเห็นลูกชายวิ่งมาหาแล้วกระโดดกอดเต็มแรงเสียงร้องไห้ด้วยความดีใจของทั้งคู่ดังก้องไปทั่วทุกคนที่อยู่ตรงนั้นหยุดมองภาพนั้นด้วยความเงียบงันโลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุนชั่วขณะไม่มีภาษาใดอธิบายได้ว่าความรักของแม่กับความพยายามของเจ้าหน้าที่หลอมรวมกันเป็นปาฏิหาริย์ในเวลาเพียงเจ็ดนาทีได้อย่างไรเรื่องราวนี้ถูกแชร์ออกไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วพร้อมข้อความเดียวกันว่าสนามบินสุวรรณภูมิไม่ได้แค่ส่งคนออกเดินทางแต่ส่งหัวใจกลับคืนสู่กันผู้คนรอบข้างยังคงยืนเงียบมองภาพแม่ที่กอดลูกแน่นอยู่กลางโถงสนามบินน้ำตาของเธอเปียกเสื้อเด็กน้อยแต่ริมฝีปากยังคงยิ้มอยู่เด็กชายยกมือเล็กๆลูบแก้มแม่เบาๆเหมือนปลอบใจว่าเขาปลอดภัยแล้วเจ้าหน้าที่หลายคนยืนนิ่งอยู่วงนอกบางคนยิ้มบางคนแอบปาดน้ำตาเสียงวิทยุที่เคยดังระงมเงียบลงเหลือเพียงเสียงหัวใจที่เบาและอบอุ่นนักท่องเที่ยวบางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพแต่ไม่มีใครพูดอะไรพวกเขาเพียงยิ้มให้กันเหมือนรู้ว่าตนเองได้เป็นพยานของสิ่งพิเศษที่เกิดขึ้นตรงหน้าเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่นาทีแต่กลับรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเพื่อมอบช่วงเวลาแห่งความรักและความหวังให้กับสองแม่ลูกที่เคยเกือบสูญเสียกันไปเจ้าหน้าที่พาแม่ลูกออกจากโถงใหญ่ไปยังห้องรับรองเพื่อพักผ่อนสายตาทุกคู่ยังคงมองตามจนลับตาเมื่อประตูปิดลงความเงียบที่เหลืออยู่ไม่ได้เป็นความว่างเปล่าแต่เป็นความอบอุ่นที่แผ่ซ่านไปทั่วสนามบินเหมือนบอกทุกคนอย่างเงียบงันว่าปาฏิหาริย์นั้นมีอยู่จริงในโลกใบนี้และบางครั้งมันก็ใช้เวลาแค่เจ็ดนาทีเท่านั้น ไม่นานหลังจากประตูห้องรับรองปิดลงแม่ยังคงกอดลูกแน่นเหมือนไม่อยากปล่อยให้ห่างตัวอีกเลยมือของเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อวางบนศีรษะของลูกพลางสูดลมหายใจลึกเพื่อกลั้นน้ำตาที่เอ่อขึ้นมาอีกครั้งเด็กชายเงยหน้ามองแม่ด้วยดวงตากลมโตที่ยังเปื้อนน้ำตาและยิ้มบางๆเหมือนไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ถึงร้องไห้แต่ก็ยื่นมือเล็กๆมาเช็ดแก้มให้แม่เบาๆแม่หัวเราะเบาๆท่ามกลางน้ำตาและกอดลูกแน่นขึ้นอีกเจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งยืนรออยู่ใกล้ๆพร้อมผ้าห่มผืนเล็กและกล่องนมเธอยื่นให้เด็กชายด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนเด็กยื่นมือรับอย่างเกรงใจแต่ก็จิบช้าๆจนหมดกล่องในขณะที่แม่ใช้ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาและหันไปขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ยังยืนล้อมอยู่ใกล้ๆไม่มีใครพูดอะไรสักคำแต่ทุกคนยิ้มเหมือนกันทั้งหมดรอยยิ้มที่บอกว่าพวกเขาดีใจเหลือเกินที่ได้ช่วยชีวิตเล็กๆนี้ให้กลับมาหาครอบครัวทันเวลา ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่อีกคนหนึ่งกำลังรายงานเหตุการณ์ทั้งหมดกลับไปยังศูนย์บัญชาการพร้อมบันทึกเวลาทั้งหมดอย่างละเอียดเพื่อเก็บเป็นบันทึกพิเศษเขาเล่าว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นรวดเร็วและเป็นระบบอย่างเหลือเชื่อเพราะทุกหน่วยทำงานพร้อมกันโดยไม่ต้องรอคำสั่งใครแม้แต่คนเดียวเหมือนพวกเขาทุกคนรู้ทันทีว่าต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้เด็กกลับสู่อ้อมกอดแม่โดยไม่ให้พลาดแม้แต่วินาทีเดียว ข่าวการพบเด็กภายใน เจ็ด นาทีเริ่มกระจายออกไปอย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์นักท่องเที่ยวที่เป็นพยานเหตุการณ์ต่างรีบโพสต์เรื่องราวพร้อมภาพแม่ลูกกอดกันแน่นท่ามกลางสายตาของผู้คนนับร้อยภาพเหล่านั้นถูกแชร์ต่อไปเป็นพันเป็นหมื่นครั้งพร้อมข้อความจากผู้คนทั่วโลกที่เขียนว่าในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายยังมีช่วงเวลาที่พิสูจน์ว่าความรักและความร่วมมือสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้จริงแม่เด็กเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาอ่านข้อความจากครอบครัวที่ส่งมาด้วยความเป็นห่วงเธอพิมพ์ตอบไปสั้นๆว่าลูกปลอดภัยแล้วและน้ำตาของเธอก็ไหลลงอีกครั้งคราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความโล่งอกและขอบคุณฟ้าดินเธอก้มลงมองลูกที่นั่งข้างๆกำลังง่วงจนตาปรือและค่อยๆเอนศีรษะพิงไหล่เธอเบาๆแม่ลูบหัวลูกเบาๆพร้อมกระซิบว่าไม่ต้องกลัวแล้วทุกอย่างปลอดภัยแล้วเจ้าหน้าที่สนามบินบางคนยังคงยืนอยู่หน้าห้องรับรองแม้หน้าที่ของพวกเขาจะจบไปแล้วแต่พวกเขากลับยังไม่อยากจากไปเพราะหัวใจยังอบอุ่นอยู่กับภาพเมื่อครู่พวกเขาพูดคุยกันเบาๆว่าแม้แต่ในสถานที่ที่ผู้คนผ่านเข้าออกนับหมื่นในแต่ละวันก็ยังสามารถกลายเป็นที่ที่ความรักและความหวังกลับมาพบกันได้ในชั่วพริบตาเด็กชายหลับไปบนตักแม่อย่างสงบในขณะที่โลกภายนอกยังคงหมุนไปตามปกติสนามบินสุวรรณภูมิกลับดูเงียบสงบกว่าที่เคยเหมือนมีอะไรบางอย่างที่มองไม่เห็นแผ่ซ่านอยู่ในอากาศเป็นความอบอุ่นที่ไม่ต้องใช้คำพูดเป็นความรักที่ไม่ต้องประกาศแต่ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นสัมผัสได้โดยไม่ต้องเอ่ยอะไรเลยเมื่อเวลาผ่านไปสักพักแม่ก็ยังคงนั่งนิ่งอยู่ในห้องรับรองพร้อมลูกชายที่นอนหลับสนิทบนตักของเธอเธอเอามือโอบรอบตัวเด็กอย่างแผ่วเบาราวกับกลัวว่าเพียงแรงลมหายใจก็อาจปลุกเขาขึ้นมาได้อีกครั้งเธอเงยหน้าขึ้นมองเพดานสีขาวของห้องและปล่อยให้ความทรงจำเมื่อครู่ไหลลวนในหัวไม่หยุดหัวใจที่เคยเต้นแรงจนแทบขาดเมื่อรู้ว่าลูกหายตอนนี้กลับเต้นช้าและอ่อนโยนเหมือนเสียงดนตรีแผ่วเบาที่ลอยอยู่ในอากาศ เสียงฝีเท้าของเจ้าหน้าที่ดังขึ้นเบาๆประตูเปิดออกพร้อมชายวัยกลางคนในชุดสูทของฝ่ายบริหารสนามบินเขาเดินเข้ามาด้วยใบหน้าที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาและนั่งย่อตัวลงข้างเก้าอี้ของแม่เด็กเขาพูดอย่างนุ่มนวลว่าขอแสดงความยินดีที่ทุกอย่างจบลงด้วยดีและเล่าว่าตอนทีมงานรับแจ้งข่าวเด็กหายทุกคนละเมอจากงานที่ทำทันทีเพื่อรวมพลังกันค้นหาไม่ใช่เพราะเป็นหน้าที่แต่เพราะหัวใจของพวกเขาไม่อาจทนเห็นใครต้องสูญเสียคนที่รักไปได้ แม่เงยหน้าขึ้นพร้อมดวงตาแดงก่ำเธอพึมพำคำคุณซ้ำๆอย่างแผ่วเบาจนเสียงสั่นเธอบอกว่าเพียงแค่ไม่กี่นาทีที่ลูกหายไปโลกทั้งใบของเธอก็เหมือนแตกสลายและเมื่อได้กอดลูกอีกครั้งเธอรู้สึกเหมือนได้ชีวิตกลับคืนมาเธอบอกว่าเธอจะไม่มีวันลืมสายตาของเจ้าหน้าที่ทุกคนที่มองเธอด้วยความเข้าใจในความเจ็บปวดและทำทุกวิถีทางเพื่อช่วยเหลือโดยไม่ลังเลแม้สัก
วินาทีเดียว
เจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหารยิ้มบางๆและบอกว่าที่สนามบินแห่งนี้มีผู้คนเดินทางผ่านวันละนับแสนชีวิตและในแต่ละวันพวกเขาอาจไม่รู้ชื่อไม่รู้ที่มาไม่รู้ปลายทางของใครเลยแต่สิ่งที่ทุกคนพยายามรักษาไว้เสมอคือความเป็นมนุษย์และหัวใจที่มีต่อกันเพราะไม่ว่าใครจะเป็นใครแต่ทุกคนคือคนที่ใครสักคนรักและรอคอยอยู่เสมอระหว่างที่แม่ยังนั่งฟังอยู่อย่างเงียบงันลูกชายตัวน้อยขยับตัวเล็กน้อยในอ้อมแขนแล้วค่อยๆลืมตาขึ้นด้วยความงัวเงียเขากระพริบตาช้าๆก่อนจะมองไปรอบห้องเหมือนไม่เข้าใจว่าตัวเองมาอยู่ที่ไหนแม่ยิ้มให้พร้อมกระซิบเบาๆว่าทุกอย่างปลอดภัยแล้วลูกกลับมาอยู่กับแม่แล้วเด็กชายยิ้มบางๆและซุกหน้าเข้ากับไหล่แม่เหมือนลูกแมวที่อยากหาที่อบอุ่นพักพิงเจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่งหยิบตุ๊กตาหมีตัวเล็กจากกระเป๋าแล้วเดินเข้ามายื่นให้เด็กชายด้วยรอยยิ้มอบอุ่นเด็กชายมองตาเป็นประกายและรับตุ๊กตาไว้ก่อนจะกอดแน่นราวกับของล้ำค่าที่สุดในโลกแม่ยกมือไหว้ขอบคุณอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่สั่นพร่าและสายตาที่เต็มไปด้วยความรักและความซาบซึ้งที่ไม่อาจบรรยายได้เป็นคำพูดเมื่อถึงเวลาที่ต้องออกจากห้องรับรองเจ้าหน้าที่สองคนเดินนำแม่ลูกไปยังจุดตรวจคนเข้าเมืองเสียงฝีเท้าดังเป็นจังหวะช้าๆไปตามพื้นหินอ่อนสะท้อนกับผนังกระจกใสรอบข้างนักท่องเที่ยวบางคนที่ยังจำพวกเขาได้จากเหตุการณ์เมื่อครู่หยุดยืนและยิ้มให้พร้อมกับส่งสายตาอ่อนโยนเหมือนกำลังบอกว่าโชคดีที่เรื่องร้ายจบลงด้วยดีในขณะที่แม่จูงมือลูกเดินไปข้างหน้าเด็กชายหันกลับมามองเจ้าหน้าที่ที่ยืนส่งอยู่ข้างหลังและโบกมือน้อยๆให้พวกเขาเหมือนจะบอกลาเจ้าหน้าที่หลายคนยิ้มกว้างและโบกมือกลับด้วยความภูมิใจและความสุขที่ยังเอ่ออยู่เต็มอกเพราะพวกเขาทุกคนรู้ดีว่าภารกิจในวันนี้ไม่ใช่แค่การรักษาความปลอดภัยแต่คือการรักษาหัวใจของใครบางคนให้เต้นต่อไปอย่างสมบูรณ์เมื่อผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองมาได้แม่ยังก้มลงผูกสายรองเท้าให้ลูกชายที่เดินสะดุดเล็กน้อยเธอทำอย่างช้าๆและประณีตเหมือนกำลังดูแลสิ่งล้ำค่าที่สุดในชีวิตเด็กชายยืนเงียบขณะมองไปรอบๆด้วยดวงตาใสที่ยังคงมีแววเหนื่อยล้าจากความตกใจแต่ในแววตานั้นกลับแฝงความอุ่นใจเมื่อเขาก้มมองมือของแม่ที่ยังจับมือเขาไว้แน่นเหมือนคำสัญญาเงียบๆว่าเธอจะ
ไม่ปล่อยไปไหนอีก
เสียงประกาศเที่ยวบินดังขึ้นจากลำโพงด้านบนแม่หยิบตั๋วเครื่องบินขึ้นมาดูและย่อตัวลงบอกลูกชายว่าถึงเวลาต้องขึ้นเครื่องแล้วเด็กชายพยักหน้าช้าๆแล้วจับมือแม่แน่นขึ้นกว่าเดิมพวกเขาเดินไปพร้อมกันท่ามกลางแสงแดดอ่อนที่ส่องลอดผ่านกระจกสูงของอาคารสนามบินแสงนั้นตกกระทบเส้นผมของเด็กชายเป็นประกายราวกับแสงแห่งชีวิตที่เพิ่งถูกคืนกลับมาอีกครั้ง เจ้าหน้าที่หลายคนที่ช่วยค้นหาเด็กยืนรวมกลุ่มกันอยู่ไกลๆมองตามพวกเขาด้วยสายตาอบอุ่นไม่มีใครพูดอะไรออกมาแต่ในใจของแต่ละคนกลับรู้สึกเหมือนกันว่าพวกเขาได้เป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าหน้าที่คือการช่วยรักษาสายใยระหว่างแม่กับลูกให้ยังคงเชื่อมโยงกันอยู่ไม่ขาดหายไปในความวุ่นวายของโลกเมื่อเดินถึงเกตขึ้นเครื่องพนักงานต้อนรับยิ้มให้เด็กชายและย่อเข่าลงเพื่อทักทายเด็กตอบกลับด้วยรอยยิ้มเขินอายและยกตุ๊กตาหมีขึ้นโชว์เหมือนจะอวดสมบัติใหม่ที่ได้รับมาแม่หัวเราะเบาๆแล้วลูบศีรษะลูกก่อนยื่น boarding pass ให้พนักงานเสียงเครื่องยนต์ที่อยู่ไกลๆค่อยๆดังขึ้นราวกับจังหวะหัวใจของสนามบินที่กำลังพาพวกเขาออกเดินทางอีกครั้งทันทีที่ก้าวเข้าสู่สะพานเทียบเครื่องบินแม่หยุดหันกลับมามองสนามบินอีกครั้งสายตาเธอเต็มไปด้วยความทรงจำที่เพิ่งเกิดขึ้นในเวลาไม่ถึงชั่วโมงเธอสูดลมหายใจลึกและยิ้มให้ตัวเองอย่างแผ่วเบาเพราะรู้ดีว่าหากไม่มีหัวใจของผู้คนมากมายที่ร่วมกันช่วยเหลือวันนี้เธออาจสูญเสียสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตไปตลอดกาลเธอหันกลับไปมองลูกชายที่กำลังจูงมือเธอเดินเข้าไปบนเครื่องบินเด็กชายหันมายิ้มกว้างให้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นรอยยิ้มของเขาสว่างสดใสราวกับแสงเช้าหลังคืนที่ยาวนานแม่ก้มลงกอดลูกแน่นอีกครั้งก่อนที่พวกเขาจะเดินต่อไปยังที่นั่งของตัวเองและเมื่อประตูเครื่องบินปิดลงเสียงประกาศจากกัปตันก็ดังขึ้นว่าเที่ยวบินพร้อมออกเดินทางภายในห้องนักบินเจ้าหน้าที่ควบคุมจราจรทางอากาศที่เคยร่วมปฏิบัติการค้นหาเด็กเฝ้ามองจอเรดาร์ที่แสดงจุดสัญญาณของเครื่องบินค่อยๆเคลื่อนตัวออกจากเกตด้วยสายตาที่เงียบสงบแต่แฝงความภาคภูมิใจเขาเกื้อมมือแตะจอเบาๆเหมือนจะบอกลาและขอให้พวกเขาเดินทางปลอดภัยเพราะเขารู้ว่าตรงที่นั่งเล็กๆบนเครื่องบินลำนั้นคือโลกทั้งใบของใครบางคนที่เพิ่งได้
รับคืนมา
ข้างนอกหน้าต่างเครื่องบินท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีจากฟ้าอ่อนเป็นส้มทองเมื่อดวงอาทิตย์คล้อยต่ำแสงอุ่นส่องกระทบใบหน้าของแม่และลูกที่กำลังนั่งข้างกันเด็กชายหลับตาพริ้มพิงไหล่แม่พร้อมตุ๊กตาหมีในอ้อมกอดแม่เกื้อมมือไปจับมือเล็กๆของลูกแล้วหลับตาลงอย่างช้าๆเธอไม่รู้ว่าโลกภายนอกกำลังเป็นอย่างไรไม่รู้ว่าใครกำลังรออยู่ที่ปลายทางแต่สิ่งเดียวที่รู้คือเธอได้ลูก
ของเธอกลับคืนมาแล้ว
และในช่วงวินาทีที่เครื่องบินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าแม่เปิดตาขึ้นมองเมฆขาวด้านนอกพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยนภาพเหตุการณ์ในสนามบินยังวนอยู่ในหัวแต่คราวนี้ไม่ใช่ความกลัวหรือความเจ็บปวดอีกแล้วมันกลายเป็นภาพแห่งความหวังภาพของหัวใจมากมายที่รวมกันจนกลายเป็นปาฏิหาริย์ที่ไม่มีวันลืมเมื่อเครื่องบินแล่นทะลุชั้นเมฆและเข้าสู่เส้นทางบินที่มั่นคงแม่ค่อยๆลืมตาอีกครั้งสายตาเธอมองออกไปยังเส้นขอบฟ้าที่ทอดยาวไกลสุดสายตาเมฆขาวลอยกระจายเป็นริ้วเหมือนสายไหมบนผืนฟ้าเด็กชายข้างตัวขยับตัวเล็กน้อยในยามหลับและซุกหน้าลงบนตักแม่เหมือนต้องการยืนยันว่าตอนนี้เขาอยู่ในที่ปลอดภัยจริงๆแม่ก้มลงจุมพิตหน้าผากลูกเบาๆความรู้สึกอุ่นวาบแผ่ซ่านไปทั่วทั้งหัวใจราวกับว่าในที่สุดโลกทั้งใบที่เคยพังทลายได้ประกอบกลับคืนมาอีกครั้งอย่างสมบูรณ์ตลอดเส้นทางบินเธอไม่หลับตาเลยแม้แต่วินาทีเดียวเพียงนั่งมองหน้าลูกชายอย่างเงียบงันภาพเหตุการณ์ที่สนามบินยังคงวงเวียนในหัวเหมือนภาพยนตร์ที่ฉายซ้ำแต่คราวนี้ไม่ใช่ภาพแห่งความหวาดกลัวอีกแล้วแต่เป็นภาพแห่งความกล้าหาญของผู้คนที่เธอไม่เคยรู้จักซึ่งยื่นมือเข้ามาโดยไม่ลังเลเพื่อช่วยปกป้องสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเธอและเมื่อคิดถึงดวงตาเปี่ยมความมุ่งมั่นของเจ้าหน้าที่เหล่านั้นน้ำตาก็เอ่อขึ้นอีกครั้งแต่เป็นน้ำตาแห่งความซาบซึ้งที่อบอุ่น เมื่อเครื่องบินค่อยๆ ลดระดับลงเสียงกัปตันประกาศเตรียมลงจอดเด็กชายค่อยๆ ลืมตาพร้อมยกศีรษะขึ้นจากตักแม่เขายิ้มง่วงๆก่อนจะถามเบาๆว่าใกล้ถึงบ้านแล้วหรือยังแม่ยิ้มและพยักหน้าเธอจับมือเล็กๆของเขาแน่นและบอกว่าอีกไม่นานเราจะถึงที่ที่คนรักของเรารออยู่เด็กชายยิ้มกว้างขึ้นดวงตาเป็นประกายเหมือนลืมเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นไปแล้วอย่างสิ้นเชิง เมื่อเครื่องบินแตะพื้นอย่างนุ่มนวลเสียงล้อเสียดสีกับรันเวย์ดังเบาๆตามด้วยเสียงปรบมือจากผู้โดยสารรอบข้างแม่หัวเราะบางๆอย่างเขินอายแต่ในใจกลับโล่งอกอย่างบอกไม่ถูกเมื่อพวกเขาเดินออกจากประตูเครื่องบินสายลมอบอุ่นจากปลายทางใหม่ก็พัดมาต้อนรับกลิ่นอากาศที่ไม่คุ้นเคยแต่กลับเต็มไปด้วยความสงบเธอก้มลงบอกลูกชายว่าเราถึงแล้วและเขาก็หัวเราะออกมาเสียงใส ด้านนอกอาคารสนามบินญาติของเธอยืนรออยู่พร้อมรอยยิ้มกว้างและป้ายเล็กๆที่เขียนชื่อของลูกชายเมื่อเด็กเห็นเขารีบวิ่งออกจากอ้อมแขนแม่ไปกอดญาติแน่นเสียงหัวเราะและเสียงร้องด้วยความดีใจดังไปทั่วบริเวณแม่เดินตามไปช้าๆพร้อมหัวใจที่อิ่มเอมเต็มเปี่ยมญาติของเธอหันมามองพร้อมน้ำตาคลอและถามเบาๆว่าเกิดอะไรขึ้นแม่เพียงส่ายหน้าและยิ้มตอบว่าแค่เรื่องมหัศจรรย์ที่สุวรรณภูมิเท่านั้น จากวันนั้นชีวิตของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเธอเริ่มมองผู้คนแปลกหน้าในที่สาธารณะด้วยสายตาอบอุ่นขึ้นเพราะเธอรู้แล้วว่าภายใต้ความวุ่นวายของโลกนี้ยังมีหัวใจมากมายที่พร้อมจะช่วยเหลือโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนทุกคืนก่อนนอนเธอจะเล่าเรื่องวันนั้นให้ลูกฟังด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนเล่าว่าเคยมีผู้คนมากมายที่หยุดโลกไว้เพียงเจ็ดนาทีเพื่อพาเขากลับสู่อ้อมแขนของเธอเด็กชายเติบโตขึ้นพร้อมความทรงจำเลือนรางแต่แม่ยังคงจำได้ชัดเจนทุกวินาทีภาพของกล้องวงจรปิดที่จับภาพลูกได้ภาพของเจ้าหน้าที่ที่ยิ้มทั้งน้ำตาภาพของคนแปลกหน้าที่ปรบมือให้ขณะเธอกอดลูกแน่นภาพเหล่านั้นกลายเป็นเสมือนของขวัญล้ำค่าที่ชีวิตมอบให้และทุกครั้งที่เธอรู้สึกท้อแท้เธอจะนึกถึงวันนั้นวันที่โลกทั้งใบเหมือนหยุดนิ่งเพื่อคืนหัวใจของเธอกลับมา และแม้เวลาจะผ่านไปหลายปีทุกครั้งที่เธอพาลูกเดินทางผ่านสนามบินไม่ว่าจะที่ไหนในโลกเธอจะก้มลงจับมือเขาแน่นแล้วกระซิบว่าอย่าลืมว่าบนโลกที่กว้างใหญ่และสับสนนี้ยังมีสถานที่หนึ่งที่เคยทำให้โลกหยุดหมุนเพียงเพื่อรักของเราและเด็กชายก็จะยิ้มกว้างก่อนจะกระชับมือแม่แน่นขึ้นทุกครั้งเหมือนเป็นคำตอบที่ไม่ต้องใช้คำพูดว่าเขาจำได้ว่าความรักในวัน
นั้นยังอยู่กับเขาเสมอ
เสียงลมหายใจของทุกคนในห้องควบคุมดูเหมือนจะหยุดนิ่งพร้อมกันเมื่อภาพจากกล้องวงจรปิดตัวสุดท้ายหยุดที่ทางเดินข้างร้านของที่ระลึกตรงชั้นสองดวงตาของเด็กชายปรากฏขึ้นเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะหายไปในฝูงคนที่เดินเบียดเสียดเจ้าหน้าที่คนหนึ่งตะโกนบอกให้หยุดภาพช็อตนั้นและซูมเข้าอย่างรวดเร็วจากนั้นระบบ เอ ไอ จดจำใบหน้าก็ถูกเปิดใช้ทันทีทีมเทคนิครีบประมวลผลภาพใบหน้าของเด็กชายแล้วเชื่อมต่อกับกล้องทั้งหมดกว่า สามร้อย ตัวในสนามบินเพื่อหาจุดเคลื่อนไหวล่าสุดของเขา เสียงสัญญาณแจ้งเตือนดังขึ้นพร้อมกับจุดสีแดงบนแผนที่ดิจิทัลกระพริบอยู่ใกล้ประตูทางออกฝั่งทิศเหนือ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสองคนรีบวิ่งออกไปตามทางเดินโดยมีวิทยุสื่อสารแจ้งตำแหน่งแบบเรียลไทม์ผู้คนรอบข้างเริ่มมองตามด้วยความงุนงงขณะที่เสียงประกาศจากลำโพงขอให้ทุกคนหลีกทางเด็กชายตัวเล็กวิ่งไปตามทางโดยไม่รู้ตัวว่ากำลังตกอยู่ในภาวะตื่นตระหนกเขาหยุดยืนอยู่หน้าร้านเบเกอรี่เล็กๆน้ำตาไหลรินบนใบหน้าขณะที่กวาดตามองไปรอบๆอย่างสิ้นหวังพนักงานร้านที่สังเกตเห็นเด็กยืนร้องไห้คนเดียวรีบโทรแจ้งศูนย์ควบคุมทันที เพียงไม่กี่วินาทีต่อมาเจ้าหน้าที่สองคนก็มาถึงพวกเขาคุกเข่าลงพูดคุยกับเด็กชายด้วยเสียงนุ่มนวลก่อนจะยื่นมือออกไปอย่างระมัดระวัง เด็กชายลังเลชั่วขณะก่อนจะก้าวเข้าไปสวมกอดแน่นพร้อมเสียงสะอื้นที่กลั่นออกมาจากความกลัวที่เก็บกดไว้เจ้าหน้าที่คนหนึ่งยิ้มให้เขาแล้วหยิบวิทยุขึ้นมากดรายงานว่าเด็กปลอดภัยแล้วทุกคนในศูนย์ควบคุมเฮลั่นพร้อมกับถอนหายใจอย่างโล่งอกภายในเวลาเพียงเจ็ดนาทีที่ดูเหมือนยาวนานราวชั่วโมง เด็กชายตัวน้อยก็ได้กลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวอย่างปาฏิหาริย์เมื่อแม่ของเด็กชายวิ่งเข้ามาหาและกอดลูกไว้แน่นเสียงร้องไห้ด้วยความดีใจดังก้องไปทั่วโถงสนามบินผู้โดยสารหลายคนที่ยืนอยู่รอบๆก็ถึงกับน้ำตาคลอไปด้วยความปลื้มปิติความเงียบงันที่เคยปกคลุมทั่วสนามบินพลันแตกสลายกลายเป็นเสียงปรบมือกึกก้องทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือช่วงเวลาที่พวกเขาจะไม่มีวันลืมเพราะไม่เพียงแต่เป็นการช่วยเหลือที่รวดเร็วและแม่นยำที่สุดแต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงพลังของความเป็นมนุษย์ที่พร้อมจะปกป้องกันและกันแม้ในสถานที่ที่วุ่นวายที่สุดบนโลกใบนี้ หลังจากที่เสียงปรบมือค่อยๆจางหายไปความสงบก็เริ่มกลับคืนสู่สนามบินสุวรรณภูมิแต่สำหรับหลายคนที่ได้เป็นพยานในเหตุการณ์นั้นความรู้สึกที่ยังคงอวนอยู่คือความอบอุ่นและความศรัทธาที่เกิดขึ้นต่อผู้คนที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเจ้าหน้าที่หลายคนยังคงยืนอยู่ไม่ไกลจากครอบครัวของเด็กชายสีหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มและแววตาที่เปล่งประกายด้วยความภูมิใจพวกเขาไม่ได้เพียงแค่ทำตามหน้าที่ แต่ได้ใช้หัวใจของความเป็นมนุษย์ในการตอบสนองต่อความทุกข์ของผู้อื่นอย่างรวดเร็วและทุ่มเทที่สุด หัวหน้าศูนย์ควบคุมซึ่งติดตามภารกิจนี้ตั้งแต่นาทีแรกเดินเข้ามาพูดกับแม่ของเด็กชายด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลและจริงใจ เขาขอโทษที่ครอบครัวต้องผ่านช่วงเวลาอันตึงเครียดและสัญญาว่าจะเพิ่มมาตรการเพื่อป้องกันเหตุการณ์เช่นนี้ในอนาคตแม่ของเด็กชายกล่าวขอบคุณด้วยน้ำตาแห่งความซาบซึ้งเธอสารภาพว่าในช่วงที่ไม่เห็นลูกหัวใจของเธอเหมือนหยุดเต้นและเธอไม่เคยคิดว่าการได้รับลูกคืนมาในเวลาเพียงเจ็ดนาทีจะเป็นไปได้แต่ทีมงานที่นี่ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้เมื่อทุกคนร่วมมือกัน จากนั้นเจ้าหน้าที่ฝ่ายสื่อสารประชาสัมพันธ์ของสนามบินก็เข้ามาขออนุญาตบันทึกเรื่องราวนี้เพื่อใช้เป็นกรณีศึกษาในการฝึกอบรมบุคลากรในอนาคตโดยเฉพาะเพื่อสอนให้เจ้าหน้าที่รุ่นใหม่เข้าใจว่าความรวดเร็วต้องมาควบคู่กับความอ่อนโยนและเทคโนโลยีจะไร้ความหมายหากปราศจากหัวใจของมนุษย์ที่อยู่เบื้องหลัง เด็กชายซึ่งตอนนี้กลับมายิ้มได้อีกครั้งยืนกอดตุ๊กตาหมีตัวเล็กที่พนักงานร้านเบเกอรี่มอบให้เขามองไปรอบๆด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปจากความหวาดกลัวเป็นความอุ่นใจภายในเวลาไม่ถึงชั่วโมงเหตุการณ์ทั้งหมดได้ถูกส่งต่อในโซเชียลมีเดียจนกลายเป็นกระแสไวรัลอย่างรวดเร็วมีผู้คนจากทั่วโลกคอมเมนต์ชื่นชมทีมเจ้าหน้าที่สนามบินสุวรรณภูมิว่าพวกเขาไม่เพียงแต่เป็นมืออาชีพแต่ยังเป็นฮีโร่ในชีวิตจริงหลายคนบอกว่าพวกเขาอยากเดินทางผ่านสนามบินนี้สักครั้งเพราะมั่นใจได้ว่าไม่มีที่ใดปลอดภัยและใส่ใจผู้โดยสารได้เท่าที่นี่เรื่องราวเล็กๆในช่วงเวลาเจ็ดนาทีนี้ได้เปลี่ยนความคิดของผู้คนมากมายทำให้โลกที่เคยดูเร่งรีบและเฉยชากลับอบอุ่นขึ้นเพียงเพราะสายใยแห่งความเป็นมนุษย์ที่ไม่เคยขาดหายไปจากหัวใจของคนไทย หากต้องการให้ฉันเขียนต่อแบบยาวๆอีกฉันสามารถเล่าตอนที่สื่อมวลชนจากต่างประเทศเดินทางมาทำข่าวเหตุการณ์นี้และผลกระทบที่ทำให้สนามบินไทยถูกยกย่องระดับโลกต่อได้ ต้องการให้ฉันเขียนส่วนนั้นต่อเลยไหม ไม่กี่วันหลังจากเหตุการณ์ปาฏิหาริย์นั้นข่าวการค้นหาเด็กหายในเวลาเพียง เจ็ด นาทีที่สนามบินสุวรรณภูมิได้กลายเป็นหัวข้อพาดหัวของสื่อชื่อดังทั่วโลกนักข่าวจากญี่ปุ่นเกาหลีเยอรมนีและสหรัฐอเมริกาเดินทางมาถึงกรุงเทพเพื่อสัมภาษณ์ทีมเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนร่วมในภารกิจครั้งนั้นพวกเขาต่างประหลาดใจเมื่อได้เห็นว่าหลังจากความตื่นเต้นและแรงกดดันมหาศาลในวันนั้นเจ้าหน้าที่ทุกคนยังคงกลับไปทำงานตามปกติด้วยรอยยิ้มและความสงบนิ่งราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทีมสื่อสารของสนามบินจัดพื้นที่เล็กๆสำหรับการบันทึกบทสัมภาษณ์และเมื่อเจ้าหน้าที่คนแรกขึ้นเวทีเขากล่าวเพียงว่าพวกเราแค่ทำในสิ่งที่มนุษย์ควรทำให้กันและกันคำพูดสั้นๆแต่ทรงพลังนั้นทำให้นักข่าวหลายคนเงียบไปชั่วขณะก่อนจะปรบมือขึ้นพร้อมกันผู้สื่อข่าวบางคนถึงกับน้ำตาคลอเมื่อได้ฟังเรื่องราวการประสานงานที่รวดเร็วแม่นยำของทีมควบคุมระบบ เอ ไอ ที่ทำงานรวมกับหัวใจของมนุษย์และความรักความห่วงใยที่เป็นแรงผลักดันให้ทุกคนไม่ยอมแพ้แม้เสี้ยววินาทีเดียว หลังการสัมภาษณ์จบลงสื่อหลายสำนักได้นำเสนอเรื่องราวของสนามบินสุวรรณภูมิในแง่มุมใหม่ว่าไม่ใช่เพียงศูนย์กลางการคมนาคมระดับโลกแต่เป็นสถานที่ที่มนุษยธรรมยังคงเปล่งประกายท่ามกลางความเร่งรีบของโลกสมัยใหม่กระแสชื่นชมหลั่งไหลเข้ามาจากทุกทิศทางองค์กรสิทธิมนุษยชนและหน่วยงานด้านความปลอดภัยในยุโรปถึงกับส่งจดหมายขอบคุณและยกย่องมาตรฐานการทำงานของสนามบินแห่งนี้พร้อมทั้งเชิญผู้บริหารไปร่วมบรรยายในการประชุมระดับโลกว่าด้วยความปลอดภัยของผู้โดยสาร เด็กชายที่เคยหลงทางก็ได้รับจดหมายมากมายจากคนแปลกหน้าทั่วโลกที่ส่งกำลังใจมาให้ครอบครัวของเขาเองก็แทบไม่เชื่อสายตาเมื่อเห็นภาพลูกชายยิ้มอยู่บนหน้าหนังสือพิมพ์และหน้าจอโทรทัศน์พร้อมคำบรรยายว่าเด็กน้อยผู้ทำให้โลกทั้งใบหยุดนิ่ง เรื่องราวนี้ยังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้หลายสนามบินทั่วโลกเริ่มทบทวนระบบความปลอดภัยของตนเองและพิจารณาการนำเทคโนโลยีผสมผสานกับความอบอุ่นของมนุษย์ตามแบบฉบับของทีมสุวรรณภูมิกระทั่งรัฐบาลไทยเองก็ได้จัดพิธีเล็กๆเพื่อมอบเหรียญเชิดชูเกียรติให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนที่มีส่วนร่วมในภารกิจช่วยเด็กชายในวันนั้นนายกรัฐมนตรีกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าสิ่งที่พวกคุณทำไม่เพียงช่วยเด็กคนหนึ่งแต่ช่วยเตือนโลกให้จำได้ว่าความเป็นมนุษย์ยังคงมีอยู่ในทุกหัวใจคำกล่าวนั้นทำให้บรรยากาศในห้องพิธีเงียบกริบก่อนจะตามมาด้วยเสียงปรบมือยาวนานไม่หยุดหย่อน หากคุณต้องการฉันสามารถเขียนต่อในช่วงที่สนามบินสุวรรณภูมิได้รับรางวัลระดับโลกจากเหตุการณ์ครั้งนี้และผลที่เปลี่ยนภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาชาวโลกได้เลยต้องการให้ฉันเขียนส่วนนั้นต่อไหม ไม่กี่เดือนต่อมาเรื่องราวการช่วยเด็กชายในเวลาเพียงเจ็ดนาทีได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของสนามบินสุวรรณภูมิและประเทศไทยทั้งประเทศคณะกรรมการความปลอดภัยการบินนานาชาติได้ประกาศมอบรางวัลศูนย์ความปลอดภัยและมนุษยธรรมยอดเยี่ยมแห่งปีให้กับสนามบินสุวรรณภูมิโดยระบุว่าไม่เคยมีสนามบินใดในประวัติศาสตร์ที่สามารถประสานงานได้รวดเร็วแม่นยำและเต็มไปด้วยความเมตตาเช่นนี้การมอบรางวัลจัดขึ้นที่นครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์โดยมีผู้แทนจากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศเข้าร่วมพิธี เมื่อชื่อของสนามบินสุวรรณภูมิถูกประกาศขึ้นบนเวทีเสียงปรบมือดังกึกก้องไปทั่วห้องประชุมตัวแทนจากประเทศไทยที่เดินขึ้นไปรับรางวัลคือหัวหน้าศูนย์ควบคุมผู้ซึ่งเคยอยู่หน้าจอกล้องวงจรปิดในนาทีวิกฤตวันนั้นเขากล่าวสุนทรพจน์อย่างเรียบง่ายแต่เปี่ยมพลังว่าความปลอดภัยไม่ใช่เพียงเครื่องจักรหรือระบบแต่คือหัวใจของคนที่ใส่ใจคนอื่นมากพอจะไม่ยอมให้ใครต้องหายไปแม้เพียงคนเดียวคำพูดนั้นทำให้ผู้แทนจากหลายประเทศลุกขึ้นยืนปรบมือด้วยความซาบซึ้งข่าวการคว้ารางวัลครั้งนี้สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทั่วประเทศทันทีที่ทีมเจ้าหน้าที่เดินทางกลับถึงสนามบินสุวรรณภูมิพวกเขาพบว่ามีผู้โดยสารและประชาชนจำนวนมากมารอต้อนรับด้วยดอกไม้และป้ายเขียนข้อความว่าฮีโร่แห่งประเทศไทยบางคนถึงกับนำลูกหลานมาขอถ่ายรูปกับทีมเจ้าหน้าที่เพราะอยากให้ลูกเรียนรู้ว่าในโลกที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบยังมีคนที่พร้อมจะหยุดทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือชีวิตผู้อื่นอยู่จริง จากจุดนั้นเป็นต้นมาสนามบินสุวรรณภูมิได้จัดตั้งศูนย์ฝึกอบรมพิเศษที่ใช้ชื่อว่าโครงการเจ็ดนาทีแห่งปาฏิหาริย์เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์การช่วยเด็กชายในวันนั้นให้กับเจ้าหน้าที่รุ่นใหม่จากทั่วประเทศและจากสนามบินในต่างประเทศที่เดินทางมาศึกษาดูงานภายในศูนย์มีการจำลองสถานการณ์เหตุฉุกเฉินที่สมจริงพร้อมสอนการใช้เทคโนโลยีรวมกับทักษะด้านจิตวิทยาและการดูแลทางอารมณ์เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทุกคนสามารถรับมือเหตุการณ์วิกฤตได้อย่างรวดเร็วแต่ไม่ละเลย
ความอ่อนโยนที่มนุษย์ต้องการมากที่สุดในเวลาหวาดกลัว
เหตุการณ์นี้ไม่เพียงยกระดับภาพลักษณ์ของสนามบินสุวรรณภูมิเท่านั้นแต่ยังเปลี่ยนมุมมองของผู้คนทั่วโลกที่มีต่อประเทศไทย จากประเทศที่เคยถูกมองว่าเป็นเพียงจุดหมายปลายทางท่องเที่ยวกลับกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความอบอุ่นความร่วมมือและหัวใจที่เปี่ยมด้วยมนุษยธรรมนักท่องเที่ยวจำนวนมากเริ่มเลือกเดินทางผ่านสนามบินแห่งนี้เพื่อสัมผัสบรรยากาศแห่งความใส่ใจที่กลายเป็นชื่อเสียงใหม่ของสุวรรณภูมิ หากคุณต้องการฉันสามารถเขียนต่อในช่วงที่เด็กชายเติบโตขึ้นและกลับมาที่สนามบินอีกครั้งเพื่อกล่าวขอบคุณทีมเจ้าหน้าที่ที่ช่วยชีวิตเขาไว้ในวันนั้นพร้อมสร้างบทสรุปที่อบอุ่นกินใจให้เรื่องราวทั้งหมดต้องการให้ฉันเขียนส่วนนั้นต่อเลยไหม
หลายปีผ่านไปอย่างรวดเร็ว
เด็กชายคนนั้นเติบโตขึ้นเป็นวัยรุ่นหนุ่มที่มีแววตามุ่งมั่นและหัวใจอบอุ่นไม่ต่างจากวันที่เขาเคยยืนร้องไห้อยู่หน้าร้านเบเกอรี่ในสนามบินสุวรรณภูมิเหตุการณ์วันนั้นฝังแน่นอยู่ในความทรงจำของเขาอย่างลึกซึ้งและกลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้เขาตั้งใจเรียนด้านวิศวกรรมระบบความปลอดภัยการบินเพราะเขาอยากเป็นหนึ่งในคนที่สามารถปกป้องชีวิตของผู้อื่นได้เหมือนกับที่ทีมเจ้าหน้าที่สนามบินเคยปกป้องเขา เมื่อเขาอายุครบ สิบแปด ปีเขาเดินทางกลับมาที่สนามบินสุวรรณภูมิอีกครั้งพร้อมกับช่อดอกไม้เล็กๆและจดหมายที่เขียนด้วยลายมือเขาเดินไปที่ศูนย์ควบคุมเก่าซึ่งเคยเป็นสถานที่ที่ทีมเจ้าหน้าที่ค้นหาเขาในวันนั้นเจ้าหน้าที่หลายคนที่เคยมีส่วนช่วยในเหตุการณ์ยังคงทำงานอยู่ที่เดิมแม้ผมหรือใบหน้าจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาแต่รอยยิ้มและแววตาแห่งความอบอุ่น
ยังคงเหมือนเดิม
เมื่อพวกเขาเห็นเด็กหนุ่มคนนี้เดินเข้ามาและแนะนำตัวว่าคือเด็กที่เคยหลงทางในวันนั้นบรรยากาศในห้องควบคุมก็เงียบลงทันทีก่อนจะตามมาด้วยเสียงร้องอุทานด้วยความดีใจเจ้าหน้าที่หลายคนรีบลุกขึ้นมาสวมกอดเขาอย่างอบอุ่นบางคนถึงกับน้ำตาคลอเพราะไม่คิดว่าจะได้เห็นเด็กคนนั้นอีกในฐานะคนที่เติบโตแข็งแรงและยิ้มได้เต็มหัวใจเขายื่นจดหมายขอบคุณให้หัวหน้าศูนย์ควบคุมโดยเขียนไว้ว่าผมรอดมาได้เพราะพวกคุณและเพราะพวกคุณผมอยากเติบโตขึ้นมาเพื่อปกป้องคนอื่นให้ได้เหมือนที่พวกคุณทำคำพูดนั้นทำให้ทุกคนในห้องถึงกับนิ่งไปชั่วขณะก่อนจะตามมาด้วยเสียงปรบมือและการหัวเราะอย่างเบิกบานเด็กหนุ่มได้รับเชิญให้ไปพูดกับนักเรียนฝึกงานในศูนย์ฝึกโครงการเจ็ดนาทีแห่งปาฏิหาริย์เขายืนอยู่บนเวทีเล็กๆพร้อมเล่าเรื่องราวในมุมของเด็กคนหนึ่งที่เคยกลัวและสิ้นหวังที่สุดในชีวิตแล้วได้เห็นมือของเจ้าหน้าที่สองคนที่ยื่นมาหาเขาอย่างอ่อนโยนในวินาทีนั้นเขาบอกกับผู้ฟังว่าผมเชื่อในปาฏิหาริย์เพราะผมเคยเป็นปาฏิหาริย์ของใครหลายคนและตอนนี้ผมอยากเป็นปาฏิหาริย์ของใครสักคนในอนาคตหลังจากจบการพูดเด็กหนุ่มได้รับจดหมายตอบรับเข้าเรียนจากมหาวิทยาลัยด้านการบินในต่างประเทศพร้อมทุนการศึกษาที่ได้รับการสนับสนุนจากองค์กรการบินนานาชาติโดยในจดหมายยังเขียนว่าเราหวังว่าเธอจะนำหัวใจแห่งสุวรรณภูมิไปสู่โลกกว้างเมื่อเขาเดินออกจากสนามบินในวันนั้นพร้อมตั๋วเครื่องบินในมือเขาหยุดหันกลับไปมองอาคารขนาดมหึมาที่เคยเป็นสถานที่แห่งความหวาดกลัวแต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความฝันเขายิ้มทั้งน้ำตาและบอกกับตัวเองว่าไม่ว่าจะไปไกลแค่ไหน เขาจะกลับมาที่นี่อีกครั้งในฐานะคนที่พร้อมยื่นมือช่วยเหลือคนอื่นเหมือนที่เคยได้รับหากคุณต้องการฉันสามารถเขียนบทสรุปตอนสุดท้ายที่เด็กหนุ่มกลับมาอีกครั้งในฐานะวิศวกรความปลอดภัยของสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อปิดเรื่องราวทั้งหมดอย่างซาบซึ้งและทรงพลัง ต้องการให้ฉันเขียนส่วนนั้นต่อเลยไหม หลายปีต่อมาหลังจากสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยด้านการบินพร้อมเกียรตินิยมเด็กหนุ่มคนนั้นได้กลับมายังประเทศไทยอีกครั้งพร้อมตำแหน่งใหม่ที่เขาภูมิใจที่สุดในชีวิตวิศวกรรมปลอดภัยของสนามบินสุวรรณภูมิวันแรกที่เขาก้าวเท้าลงจากเครื่องบินและเดินผ่านทางเชื่อมเข้าสู่อาคารผู้โดยสารความทรงจำเก่าๆก็หลั่งไหลเข้ามาเหมือนภาพยนตร์ย้อนเวลาเขาเห็นผู้คนมากมายเดินเร่งรีบเสียงประกาศดังสลับกับเสียงล้อกระเป๋าเดินทางลากไปตามพื้นแต่ในหัวใจของเขากลับสงบและเต็มไปด้วยความสุขอย่างประหลาดเพราะนี่คือสถานที่ที่เขาเคยสูญเสียความหวังที่สุดในชีวิตและเป็นที่เดียวกันที่มอบความหวังกลับคืนมาเมื่อเขาเดินเข้าไปในห้องศูนย์ควบคุมที่เคยเป็นจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์ในวัยเด็กเจ้าหน้าที่รุ่นเก่าหลายคนที่เคยช่วยเขายังทำงานอยู่แม้บางคนเกษียณไปแล้วแต่ยังแวะเวียนมาช่วยเป็นที่ปรึกษาเมื่อพวกเขาเห็นเขาในชุดเครื่องแบบวิศวกรสนามบินสีหน้าทุกคนเปลี่ยนจากความตกตะลึงเป็นรอยยิ้มกว้างและเสียงหัวเราะที่กลั้นไม่อยู่บางคนถึงกับน้ำตาไหลด้วยความภาคภูมิใจเขาโค้งคำนับพวกเขาอย่างเคารพก่อนกล่าวว่าผมกลับมาแล้วพร้อมจะยื่นมือให้คนอื่นเหมือนที่พวกคุณเคยยื่นมือให้ผมไม่นานหลังจากนั้นเขาก็ได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญให้พัฒนาระบบค้นหาอัจฉริยะรุ่นใหม่ที่จะช่วยระบุตำแหน่งบุคคลที่สูญหายภายในสนามบินได้เร็วกว่าระบบเดิมถึงสามเท่า เขาทุ่มเทแรงกายแรงใจในการออกแบบระบบนี้อย่างเต็มที่เพราะเขารู้ดีว่าทุกวินาทีในช่วงเวลาวิกฤตอาจหมายถึงความหวังหรือความสิ้นหวังของใครสักคนทุกครั้งที่เขาทำงานสายตาของเขามักจะมองไปที่ภาพถ่ายเก่าใบหนึ่งซึ่งตั้งอยู่บนโต๊ะ ภาพของเด็กชายตัวเล็กที่ยิ้มทั้งน้ำตาในอ้อมกอดของเจ้าหน้าที่สองคนตรงหน้าร้านเบเกอรี่ในวันนั้น เมื่อระบบใหม่เปิดใช้อย่างเป็นทางการสนามบินสุวรรณภูมิได้กลายเป็นต้นแบบระดับโลกที่หลายประเทศส่งทีมงานมาศึกษาดูงานเขายืนอยู่ข้างเวทีในงานเปิดตัวท่ามกลางสายตาของผู้แทนจากนานาชาติที่จับตามองด้วยความชื่นชม และเมื่อเขาถูกเชิญขึ้นกล่าวสุนทรพจน์เขาก็พูดเพียงประโยคเดียวที่ทำให้ทั้งห้องประชุมเงียบกริบก่อนจะตามมาด้วยเสียงปรบมือยาวนานผมเคยเป็นเด็กที่หลงทางและเพราะพวกเขาช่วยผมวันนี้ผมจึงกลับมาเพื่อช่วยคนอื่นไม่ให้หลงทางอีกต่อไปตั้งแต่นั้นมาเขากลายเป็นสัญลักษณ์แห่งหัวใจของสุวรรณภูมิผู้คนเรียกเขาว่าเด็กชายเจ็ดนาที และเรื่องราวของเขาถูกเล่าต่อในฐานะตำนานที่อบอุ่นที่สุดของสนามบินทุกครั้งที่มีเด็กคนใดหายไปและถูกช่วยกลับคืนสู่อ้อมอกครอบครัวได้อย่างปลอดภัยเขาจะยิ้มเงียบๆอยู่มุมห้องพร้อมความรู้สึกภาคภูมิใจที่ล้นหัวใจเพราะเขารู้แล้วว่าปาฏิหาริย์ที่แท้จริงไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในชีวิตแต่มันเกิดขึ้นได้ทุกวันตราบใดที่ยังมีหัวใจของมนุษย์ที่พร้อมจะยื่นมือให้กันเสมอหลายปีผ่านไปชื่อของเขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่จำนวนมากที่ใฝ่ฝันอยากทำงานในสนามบินสุวรรณภูมิและอยากเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่เปี่ยมด้วยหัวใจเหมือนที่เขาเคยเป็นผู้ปกครองหลายคนพาลูกหลานมาเดินชมศูนย์ควบคุมและศูนย์ฝึกอบรมโดยมักชี้ไปที่ภาพถ่ายของเขาที่ติดอยู่บนผนังพร้อมป้ายเล็กๆที่เขียนว่าจากเด็กที่เคยหลงทางสู่ผู้พิทักษ์แห่งสุวรรณภูมิเด็กๆหลายคนยืนจ้องภาพนั้นด้วยแววตาเป็นประกายราวกับได้เห็นซุปเปอร์ฮีโร่ตัวจริง